ภาพยนตร์เรื่องนี้ฉายในปี สองพันสิบ เป็นการรีเมคใหม่ของภาพยนตร์เรื่อง I Spit on Your Grave ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โดยเริ่มสาวน้อยเจนนิเฟอร์ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยตัวเองในกระท่อมที่เงียบสงบ เธอดันไปเตะตาหนุ่มๆแถวนั้น แล้วพวกเขาก็ลงมือข่มขืนเธอทีละคน ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จบลงด้วยการแก้แค้นของเจนนิเฟอร์กับพวกเดนมนุษย์ที่ข่มขืนเธอ และภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ที่ หกจุดสาม คะแนน ช่องรีวิวหนังสไตล์ Introvert ผู้ไม่ค่อยชอบออกจากบ้านไปไหน หากท่านใดชื่นชอบผลงาน สามารถกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อ เริ่มเรื่องด้วย สาวน้อยขับรถเข้ามาในเมืองบ้านนอกแห่งหนึ่ง เธอจอดรถแวะที่ร้านแห่งหนึ่ง น่าจะเป็นที่เช่าบ้านพัก มีลุงหัวล้านเดินออกมาจากหลังร้านมาต้อนรับเธอ เธอแนะนำตัวเอง เจนนิเฟอร์ฮิล เขาให้กุญแจเธอ และแนะนำเส้นทางให้เธอ บ้านที่เธอเช่ากันดารมาก เจนนิเฟอร์จะเล่าว่าเธอเป็นนักเขียน ต้องการความสงบเพื่อทำงาน แล้วเธอก็ขับรถตามแผนที่ของลุงหัวล้านมา เธอแวะเติมน้ำมันที่ปั๊ม มีหนุ่มสองคนมาแซวเธอ และเด็กปั๊มอีกคนก็มาคุยกับเธอ นางเอกเลยถามทางเพราะว่าหลงทาง หนุ่มอีกคนก็จะบอกทางเธอ ทำให้พวกเด็กปั๊มรู้ที่อยู่ของเธอ แล้วเธอก็จะมาถึงที่กระท่อมกลางป่า ถึงแล้วเธอก็จัดข้าวของและเริ่มทำงาน เมื่อถึงเวลาพักผ่อน เธอก็นั่งชิวอาบแดดอยู่ที่ริมบ่อน้ำ ตกเย็น เธอก็นั่งทำงานไปคุยโทรศัพท์กับเพื่อนไปเรื่อยเปื่อย เธอรู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรบางอย่าง แล้วเธอก็เดินออกมา เดินมาถึงที่ห้องเก็บของ ซึ่งเป็นห้องเก็บเครื่องมือช่างต่างๆ กลับมาที่โต๊ะ เธอชนแก้วน้ำหกใส่ เธอก็เลยถอดชุดไปซัก แล้วภาพในหนังจะตัดมาที่เหมือนเธอกำลังโดนแอบถ่ายอยู่ ตัดมาตอนเช้า เธอก็ออกกำลังกาย เธอวิ่งเข้ามาในป่า จนเจอบ้านร้าง เธอเข้ามาสำรวจก็จะเจอบ้านที่ไม่มีใครอยู่ แล้วเธอจะวิ่งกลับบ้านมา มาล้างหน้า แต่น้ำเป็นสีดำ เหมือนท่อจะมีปัญหา เธอก็เลยโทรตามช่าง แต่ว่าดันเผลอทำมือถือหล่นน้ำไปด้วย เธอก็เลยต้องเอาไดร์เป่าผมมาเป่ามือถืออีก แล้วช่างประปาก็มาซ่อมให้ ช่างดูเป็นคนเอ๋อๆหน่อยๆ ตัดมาที่ทางพวกเด็กปั๊มสามคนจะมาตกปลากัน แล้วก็เล่นโหดๆกับปลา เช่นทุบหัว ควักไส้ และหนุ่มช่างประปาก็จะตามมาร่วมวงด้วย แล้วไอ้หนุ่มสามคนก็จะดูวิดีโอที่แอบถ่ายตอนที่นางเอกซักเสื้อ ไอ้เด็กปั๊มผมสั้นชื่อจอนนี่ก็จะเริ่มหื่น เพื่อนอีกสองคนก็จะดูถูกจอนนี่ว่าอย่าหวังจะได้แอมเลย จอนนี่เลยเคือง และว่านางเอกจะต้องโดนแน่ ตกกลางคืนนางเอกก็จะทำงานต่อ มือถือที่ตกน้ำก็จะยังใช้ไม่ได้ แล้วเธอก็เผลอหลับไป ตื่นมาเธอก็เดินออกมานอกบ้าน เธอรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ แต่เมื่อตรวจสอบแล้วก็ไม่เจอใคร เมื่อเธอเดินเข้ามาในบ้านก็จะรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในบ้าน เธอเจอซากนกตายที่หลังบ้าน และเมื่อเธอกลับมาที่คอม คอมเธอก็จะมีรูปแก๊งเด็กปั๊มอยู่ที่หน้าจอ และไอ้จอนนี่ก็บุกเข้ามา ตามด้วยเพื่อนอีกสองคน แมทธิวคือช่างประปา เด็กปั๊มทั้งสามคนก็จะข่มขู่เจนนิเฟอร์ บังคับให้เธอกินเหล้า เธออาศัยจังหวะที่พวกเขาเผลอวิ่งหนีออกมาจากบ้านเข้ามาในป่า โชคดีเจอนายอำเภอกับเจ้าของบ้านเช่า เขาจะมาช่วยนางเอก และพานางเอกนั่งรถกลับมาที่บ้านเช่า โดยมีคุณนายอำเภอตามคุ้มกันมาด้วย เข้ามาในบ้านพวกสี่คนนั้นไม่อยู่แล้ว ลุงนายอำเภอเจอแต่เศษกระจก ขวดเหล้าและม้วนกัญชาที่นางเอกสูบไว้ เขาก็เลยจะจับนางเอกและจะค้นตัวนางเอกด้วยความหื่น และทั้งสี่คนก็เข้าบ้านมา กลายเป็นว่าทั้งห้าคนก็ร่วมมือกันเฉย และเริ่มแรกช่างประปาจะข่มขืนเธอเป็นคนแรก และเมื่อพวกนั้นเผลอ เธอจะแอบหนีมาอีก แต่ก็ไม่พ้น รอบนี้จะโดนทั้งลุงในอำเภอและพวกเด็กปั๊มข่มขืนจนหมดสติ พอฟื้นขึ้นมานางเอกก็จะเดินแบบไม่มีสติเรื่อยมา โดยมีพวกคนร้ายแอบตามมาห่างๆ เหมือนเขากำลังแกล้งเธอและเล่นสนุกกับเธออยู่ มาที่สะพาน พวกนั้นจะฆ่าเธอปิดปาก นางเอกเลยโดดลงแม่น้ำหนีมา ต่อมาพวกคนร้ายจะตามหาศพนางเอกที่ปลายน้ำ ลุงนายอำเภอจะสั่งให้ทำลายหลักฐาน ทำลายเทปวิดีโอ เผาบ้าน แยกส่วนรถนางเอก และพวกเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านไป ลุงนายอำเภอกลับบ้านมา ครอบครัวที่แสนอบอุ่นของเขา และนายอำเภอก็จะเอากุญแจมาคืนลุงที่ให้เช่าบ้าน ดูเหมือนลุงแกจะไม่รู้เรื่องอะไร แล้วเวลาก็ผ่านไป ตัดมาที่บ้านลุงในอำเภอก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาจากลุงคนให้เช่าบ้าน ถามว่าเพื่อนนางเอกฝากข้อความไว้ว่านางเอกหายตัวไปเป็นเดือนแล้ว ตัดมาที่แก๊งเด็กปั๊ม คนถ่ายวิดีโอจะมาบอกเพื่อนเขาว่ากล้องวิดีโอที่มีคลิปนางเอกหายไป เขาแอบสับเทปหลอกให้นายอำเภอทำลายเทปเปล่าไป ตัดมาที่บ้านจอนนี่เด็กปั๊มหัวเกรียนได้ยินเสียงแปลกๆ เมื่อเขาออกมาก็จะเจอซากนกนอนตาย เขาก็จะทิ้งไปโดยไม่ได้สนใจอะไร แล้วซากนกก็จะลอยมาตกที่เดิมอีก จอนนี่เริ่มกลัวก็เลยเดินไปหยิบปืนมายิงมั่วซั่ว รอบนี้เขาเจอรองเท้าแตะของผู้หญิงวางไว้ด้วย และเจอเสียงกุ๊กกักในพุ่มไม้ข้างบ้าน เขาเลยวิ่งไปดู เจอหนังยางที่เป็นเอกลักษณ์ของแมทธิวช่างประปาที่เอาไว้รัดข้อมือ ตัดมาที่บ้านในอำเภอ จะมีเทปส่งมาที่บ้าน เมียของเขารับไว้แต่เปิดไม่ได้ ลุงในอำเภอเอามาดูก็จะจำได้ทันที ตัดมาที่แก๊งเด็กปั๊มที่มารวมตัวกัน เขาก็จะสรุปว่าเรื่องวุ่นวายที่เกิดกับจอนนี่เนี่ยน่าจะเป็นฝีมือแมทธิวช่างประปา แล้วลุงในอำเภอก็ขับรถมา ลงมาด่าคนที่ถ่ายวิดีโอ แล้วทั้งสี่คนก็จะเดาว่าเป็นฝีมือของแมทธิว ตัดมาที่ลุงในอำเภอที่ชวนลุงคนให้เช่าบ้านมาล่าสัตว์กัน และเขาจะฆ่าปิดปากลุงคนให้เช่าบ้าน จากนั้นหนังจะตัดมาที่แมทธิว ก็จะโดนนางเอกจับมา เธอจะมาแก้แค้นแมทธิว แมทธิวเห็นนางเอกก็จะขอโทษและร้องไห้ แต่สุดท้ายนางเอกก็รัดคอแมทธิวตายไป ตัดมาที่หนุ่มอีกคน คนที่ถือไม้เบสบอลและตากล้อง เดินเข้าป่ามาหาแมทธิว ได้ยินเสียงเมาส์ออร์แกนที่เขาเป่าตอนที่ข่มขืนนางเอก การแก้แค้นของนางเอกจะมีสัญลักษณ์ของสิ่งของต่างๆที่โผล่ออกมาตอนที่นางเอกโดนข่มขืนด้วยนะครับ ทั้งสองคนก็จะนึกว่าเป็นแมทธิว ก็เลยเดินตามเสียงมาจนถึงบ้านร้าง หนุ่มที่ถือไม้เบสบอลก็จะเข้าบ้านมาแล้วเห็นที่นอนและอาหารก็จะเดาว่ามีคนพักอาศัยอยู่ ส่วนตากล้องก็จะออกตามหาแมทธิวอยู่ในป่าคนเดียว ก็จะเจอกับดักของนางเอก หนุ่มที่ถือไม้เบสบอลก็เลยจะวิ่งมาช่วยเพราะได้ยินเสียง ก็จะโดนหวดด้วยไม้เบสบอลสลบไป เสร็จแล้วเธอก็จะมาหวดไอ้ตากล้องสลบไปอีก ตัดภาพมาที่หนุ่มที่ถือไม้เบสบอล ก็จะโดนนางเอกฆ่าโดยให้จมน้ำกรดตาย เพราะว่าตอนที่ข่มขืนเขาเป็นคนจับนางเอกกดน้ำ ทางตากล้องก็จะโดนจับมัดไว้ และโดนตั้งกล้อง โดยนางเอกจะเกี่ยวเบ็ดไว้ที่ตาเพื่อให้เปิดตลอด แล้วเธอจะแล่ปลาเอามาทาที่ตัวของตากล้อง ตากล้องก็จะตายเพราะว่าโดนอีกามารุมจิกตัวเขา คนต่อไปจอนนี่จะโดนจับมาขึงพืช จับอุดปาก และนางเอกจะถอนฟันเขา เอาปืนมายัดปาก แล้วก็ตัดหำมายัดปากจอนนี่ แล้วก็ปล่อยให้เลือดไหลตายไป ตัดมาที่นายอำเภอ เขากำลังขับรถโทรศัพท์จากทางบ้านก็ดังขึ้น นางเอกปลอมตัวเป็นครูคนใหม่ของลูกสาวนายอำเภอ ตอนนี้เธอเข้ามาอยู่ในบ้านแล้ว นายอำเภอตกใจก็เลยรีบขับรถกลับมาที่บ้าน เมื่อมาถึงบ้านนางเอกพาลูกสาวของนายอำเภอออกไปข้างนอกแล้ว นายอำเภอก็เลยต้องรีบขับรถออกตามมา เขาลงมาหาลูกสาวเขา แต่ว่าไม่พบจังหวะเขาขึ้นรถเพื่อขับไปหาที่อื่น ก็จะโดนนางเอกทำให้สลบไป ฟื้นมาอีกทีลุงก็โดนจับมัดติดอยู่กับโต๊ะ โดนเอาปืนยัดตูด และเธอก็เอาเชือกมัดกับไกปืนผูกไว้ที่แขนแมทธิวไว้ แมทธิวยังไม่ตาย เขาหมดสตินั่งบนเก้าอี้ตรงหน้านายอำเภอ เมื่อแมทธิวฟื้น เขาก็จะขยับตัว ไกปืนก็จะยิงนายอำเภอตายไป ส่วนแมทธิวก็จะโดนกระสุนตายไปด้วยเลย แล้วก็จบลงไปด้วยฉากแสยะยิ้มของนางเอกนะครับ จบไปแล้วกับ I Spit on Your Grave เวอร์ชั่น สองพัน หรือชื่อภาษาไทยก็คือเดนนรกต้องตาย
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูหนังครับผม